จัดมาให้แล้วกับ Toyota Corolla รถยอดนิยมคันนี้ 1.6G ปี 2019 กับค่างวดหลักพัน พร้อมชุดแต่งจัดเต็มไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ น้องแนนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับรถยอดนิยมนะคะ รถผู้บริหารคันนี้เลยนะคะกับ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G คันนี้ปี 2019 ค่ะ น้องหล่อแบบนี้อย่างที่บอกเลยนะคะ คันนี้จัดเต็มให้แล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาใกล้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยค่ะ น้องเป็นสีเทานะคะคันนี้คือเดิมเลยนะ สีเทาเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะ พร้อมโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชงแล้วนะกับรถปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับไฟนะตัวนี้โปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆส่องสว่างกระจ่างใสเลยนะคะและสำหรับคันนี้นะสามารถนะใส่ติดไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะมีช่องให้ใส่แบบนี้นะ ลูกค้านะสามารถไปใส่เพิ่มได้เลยนะ และสำหรับน้องคันนี้นะบอกเลยค่ะสวยมากๆ คือเดิมมากๆเลยนะ ในส่วนของตัวรถของสีนะคะ อันนี้คือเป็นสีเดิมโรงงานสีเทาเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะมาต่อในส่วนของนะคะยางและก็ล้อคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของล้ออลลอยเดิมโรงงาน Toyota นะคะยางสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะยางนะเราจัดให้เป็นยางปีใหม่สำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของยางปี 2023 ขอบ 16 นะคะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่นั่นเองนะ แต่ถ้านะคะสภาพยางเก่าไปนะ เดี๋ยวเราดูแลให้เปลี่ยนใหม่ให้คุณพี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้สวยจริงนะอ่ะดูต่อเลยนะคันนี้นะน้องได้ในส่วนของนะกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ smart keyless นะให้มาทั้งหมด 2 ดอกด้วยกันนะอ่ะถ้าเราจะใช้ในระบบของกุญแจนะก็สามารถกดแบบนี้ได้เลย ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกแบบนี้นะคะ แต่คันนี้นะคะ เปิดสะดวกใช้งานแบบนี้นะคะ เป็น smart keyless นี่เลยค่ะ นะคะ อันนี้คือสามารถล็อกนะคะ แต่ถ้าคุณพี่ต้องการเปิดนะ สามารถสอดนิ้วเข้าไปอย่างนี้ได้เลย เปิดแบบนี้ได้สะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนที่จะไปดูภายในนะคะสำหรับตัวรถนะคะคันนี้นะ มีในส่วนของตรงกระจกด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็คือมีโครเมียมนะคะ หล่อๆมาแบบนี้คือเดิมรุ่นรถเลยนะ กระจกของเขาตัวนี้นะเรา ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะคะ อันนี้คือบอกเลยค่ะเดิมๆแบบนี้นะโลโก้ Toyota นะอันนี้คือยังอยู่ครบทุกบานนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกบานจริงๆนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะแน่นอนอยู่แล้วนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเดิมบางทั้งคันสวยกริบค่ะ ของเรานะคะตรวจให้แล้วด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Good Inspection Teacher Lemonade นะคะมากกว่า 500 จุด นะคะมั่นใจได้เลยนะ 5 ดาวนะการันตีนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน สวยๆ แบบนี้เลยนะอ่ะมาดูด้านหลังของน้องซะหน่อยสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยนะ ไฟตัวนี้นะ LED นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะรีโมทของเขานะก็สามารถเปิดในส่วนของด้านท้ายได้เดี๋ยวกดค้างไว้แบบนี้นะ นี่นะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะอ่ะ มาเลยนะแอบเห็นนิดนึงนะก่อนที่จะเปิดนี่เลยค่ะนะสำหรับคันนี้กล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าสัญลักษณ์นะคะโลโก้ของ Toyota นะมีมาครบทุกจุดนะคะ Toyota Corolla Altis สวยๆแบบนี้เลยนะคะทะเบียนน้องก็สวยนะคะเดี๋ยวขอดูข้างในน้องซะหน่อย นี่เลยนะเข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ด้านบนนะคะสังเกตเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ น็อตเดิมนะคะเมคอาร์คเดิมนะซีลยางจิกเข้าแบบนี้นะคะบอกเลยคือน้องเดิมทุกจุดนะคะ สวยงามมากๆนี่ไล่ต่ำลงมาเลยนะคะพี่ๆนะคะในส่วนของ กระจกด้านหลังนะคะตัวนี้ไล่ฝ้ามีมาครบอันนี้คือแท้โตโยต้าเลยนะคะเห็นไหมคะเราจะเป็นเดิมๆแบบนี้เนาะ สวยงามนะคะเมคอาร์คนะคะตัวนี้ เดิมทุกจุดนะคะพี่เดิมโรงงานนะดูระยะห่างได้เลยนะอันนี้คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะตัวนี้ก็คือกว้างนะใส่ของได้เยอะนะกระเป๋าสัก 2-3 ใบก็คือได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องแนนจะเปิดให้ดูนะคะตัวนี้ด้านล่างนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม่แรงนะคะตัวนี้ยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะสวยงามนะคะขออนุญาตปิดท้ายนิดหนึ่งอ่ะ นี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์สังเกตไหมคะตัวนี้มีมาให้ทั้ง4จุดเลยนะคะด้านหลังท้ายแบบนี้ นะคะ นี่เลยมาดูทางฝั่งด้านซ้ายมือกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะบอกแล้วนะคะว่าของน้องนี่คือสวยเดิมๆจริงๆนะคะพี่นะ มือจับโครเมียมนะคะทุกจุดอันนี้คือเดิมโรงงานนะแม็กอลอยเดิมโรงงานยางปีใหม่ให้ทั้ง4เส้นสวยๆแบบนี้เลยนะรอบคันของน้องคือสวยกริบนะคะด้านบนหลังคาเป็นไงคะสะอาดสะอ้านนะคะไม่ได้มีรอย อะไรทั้งนั้นคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ๆคนไหนกำลังหารถ Altis นะคะราคาประหยัด แน่นอนอยู่แล้วแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันนะก่อนตอนนี้ยังไม่จบค่ะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารของน้องกันต่อค่ะไปดูกันเลย ค่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องโดยสารของน้องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยนี่เลยนะคะอย่างที่บอกกดตัวนี้คือล็อกนะถ้าเปิดนี่เสียบไปเปิดเข้าไปชมข้างในได้เลยนะคะคือสวยงามมากๆเลยเข้ามาแล้วนะคะตัวนี้ภายในก็จะเป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะตั้งแต่ประตูนะคะฝั่งด้านขวามือคนขับเลยนะคะตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนั่นเองนะคะสีจะเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะคันนี้นะสวยงามมากๆดูหรูหราเลยทีเดียวนะคะและคันนี้นะคะในส่วนของฟิล์มเนี่ยเราติดให้ใหม่แล้วนะคะพี่นะสวยงามนะคะบอกเลย เข้าไปนี่ไม่ร้อนแน่นอนนะคะอ่ะไปชมในส่วนของนะห้องโดยสารภายในของน้องนะในส่วนของตัวนี้นะเลขไมล์คันนี้นะคะอ่ะน้องแนนขออนุญาตนะคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ พี่สำหรับคันนี้นะคะ นี่ปุ่ม push start ของน้องนะคะ จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนี่เนาะ นะคะ ขออนุญาตนิดหนึ่ง เหยียบเบรก นี่นะคะ ระบบของน้องคือหน้าจอนี่เรือนไมล์ขึ้นมาแล้วนะคะ พี่สำหรับคันนี้นะ เลขไมล์ของน้องอยู่ที่ 136,999 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะพี่ขานะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ พวงมาลัยของน้องเนี่ยสังเกตไหมคะ ตัวนี้จะหุ้มด้วยหนังนะคะ ทั้งหมด 3 ก้านเนาะพวงมาลัยนะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้รับสายวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย สะดวกสบายต่อการขับขี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของคุณผู้หญิงอย่างเรานะคะอาจจะขี่ไปทำงานออฟฟิศตัวนี้คือจับถนัดมือมากๆเลยนะคะ สวยงามนะอ่ะไล่ต่อมาในส่วนของหน้าจอนะ อันนี้เราติดตั้งให้ใหม่ถูกต้องไหม ขนาดนะคะ 10 นิ้ว นะ 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ touch screen นะคะ สังเกตไหมคะ ตัวนี้จะเชื่อมต่อนี่ บลูทูธนะคะ AUX USB ได้หมดเลยเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ นี่นะได้หมดแล้วก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะคะ นี่นะคะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ บ้านเขียวบ้านแดงนะคะ บ้านดำอะไรก็คือลูกค้าสามารถ โหลดแอปเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลย เล่นได้ง่ายแบบนี้เลยนะคะอ่ะไล่ต่ำลงมาสำหรับคันนี้นะคะ น้องจะเป็นแอร์ออโต้แบบนี้ตอนนี้อยู่ในอุณหภูมินะ 24 องศานะคะ นะมี eco ด้วยนี่นะคะ ใช้งานแบบนี้เนาะก็คือประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้น้องเป็นเกียร์ออโต้แน่นอนอยู่แล้วนี่นะคะ สวยงาม เดิมค่ะพี่สีดำนะคะ หรูหรานะ ในฝั่งของเบาะนะคะเอาเดี๋ยวขออนุญาตลงนิดนึงนะ จะได้เห็นชัดๆนะคะอ่ะ สำหรับคันนี้นะคะเบาะของน้องนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้นะจะมีสังเกตไหมจะมีรูระบายอากาศระบายความร้อนนั่นเองนะคะ เวลาเราขึ้นมาสมมติรถจอดตากแดดเนี่ยมันก็จะช่วยระบายความร้อนออกนะทำให้เราไม่ร้อนมากนั่นเองนะ ในส่วนของเบาะรูปทรงนะจะเป็นทรงสปอร์ตนะรองรับสรีระของผู้โดยสารนะของผู้ขับขี่ได้ดีเลยนะไม่เมื่อยไม่ปวดนั่นเอง สภาพเบาะตอนนี้นะคะ สภาพตัวเบาะก็คือไม่ขาดไม่หลุดลุ่ยนะ เป็นโทนสีเบจตัดกับสีออก สีเทาแล้วกันนะ สีทูโทนนั้นว่าถ้าน้องแนนไลฟ์สดเนี่ยจะบอกว่าเหมือนไอศครีมน่ากินมากๆเลยพี่ๆนะบอกเลยสวยจริงนะคะ นะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะสำหรับคันนี้นะในส่วนของ เมกอาร์คนะคะ อันนี้ก็คือ เมกอาร์คข้างตัวรถนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เดิมค่ะนะเดิมทุกจุดนะคะ อันนี้คือปั๊มเดิมโรงงาน โตโยต้านะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน พี่ๆสังเกตเห็นไหมคะ ช่องไฟของแต่ละรอยปั๊ม อันนี้คือเดิมนะ เราไม่ได้มาทำเองนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ นี่เลยนะอ่ะ ให้ดูแค่มาเดียวหรือเปล่า ไม่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูทุกจุดเลยนะอ่ะ นะในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เช่นเดียวกันนะตัวรถคันนี้นะจะเป็นโทนสีเบจตัดกับสีดำทั้งคันนะคะ อันนี้ก็คือ ระบบไฟฟ้า สวยงามเช่นเดียวกันนะคะแกะให้ดูเม็ดอาร์ตด้านหลังอีกเช่นเดียวกันนะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง อันนี้เขาน้องเขาจะแน่นนิดนึง โอ้โห นะคะ โอ้โห บอกเลยค่ะ พี่แน่นปรื๊ด นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะพี่ๆซูมเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ แม็กอาร์คอันนี้คือเดิมมากๆเลยพี่ๆค่ะนะคะ เดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ พี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ดูในส่วนของตัวนี้แล้วนะคะ ฝั่งประตูแล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องโดยสารสำหรับคันนี้นี่สังเกตเลยนะคะ ห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้นะด้านหลังนั่งได้ประมาณ4ท่านว่าไปนะ7ที่นั่งเลยนะคะและมีแอร์หลังค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเย็นฉ่ำๆเลยนะคะ พี่ๆนะ แอร์หลังเย็นได้ทั้งห้องโดยสารเลยนะคะ ตัวนี้เนาะนี่นะคะ มีเบาะคาร์ซีทนะที่นั่งติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ติดตั้งคาร์ซีทนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ตัวนี้ก็คือสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะ สวยงามขนาดนี้อ่ะฝั่งนี้ไม่พอเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่ง ซ้ายมือกันบ้างนะคะ ตามมาเลยนะคะ สวยหรูแบบนี้เลยนะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ คุณพี่คนไหนนะ จะเอาไปวิ่งแอปต่างๆนะ ช่วงนี้ รีบด่วนเลยนะคะ ราคาประหยัดสภาพก็สวยนะคะอ่ะดูต่อเลยค่ะนี่ค่ะ ในฝั่งของด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆเลยคือเดิมมากๆนะคะ เบาะน้องนี่คือ สภาพดีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรอบคันคือสวยจริงนะคะ เห็นไหมคะ นี่แกะให้ดูเลยนะคะ พี่ๆนะ แกะให้ดูเลยนะคะ พี่บอกเลยค่ะแน่นมากค่ะนะแม็กอาร์คือน้องนี่เดิมนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อย่างแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะนะ รอบคันสวยหล่อขนาดนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ดูห้องเครื่องนี่ถือว่าไม่จบนะอ่ะเดี๋ยวขอชมในส่วนของห้องเครื่องของน้องสักหน่อยนะคันนี้เป็น 1.6 นะ 1.6 ปี 2019 นั่นเองนะคะอ่ะเข้ามาดูมาชมห้องเครื่องกันสักหน่อยค่ะ นี่เลยนะคะ บอกเลยค่ะพี่ๆค่ะ เครื่องไม่เยิ้มเครื่องเดิมค่ะพี่ๆนะ เป็นซิลค่ะพี่นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวยๆแบบนี้เลยน็อตเดิมไม่ขยับเมคอาร์ตเดิมนะคะ สวยงามมากๆนะ พี่เห็นไหมคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะ สติกเกอร์ทุกอย่างดูครบนะคะ ซีลยางจิกเข้ารูเดิมแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ข้อควรระวังอันนี้คืออยู่ครบทุกจุดนะคะ แผ่นกันความร้อนความชื้นด้านบนมีเมคอาร์ตอยู่ครบนะคะ อันนี้คือฝากระโปรงเดิมทั้งหมดเลยเนาะ ไล่ต่ำลงมานะคะ คานเดิมนะคะ ตัวนี้สวยงามแบบนี้นะ รอยแต้มสีค่ะพี่ๆสังเกตเห็นไหมคะ <coughs> ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะ เดิมจริงค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต้มสีเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลย นะ ก่อนส่งมอบนะคะ ก่อนส่งมอบนะเรามีการบริการนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ดูแลให้แบบเจาะลึกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของน้ำมันเกียร์คือเราดูแลกันก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วของเหลวทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะสนใจนะอยากได้น้อง Altis คันนี้นะคะ รีบด่วนเลยค่ะ สามารถทักหรือสอบถามเข้ามาในช่องทางนะคะ YouTube นะคะ หรือว่าจะเมนใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ พี่ๆสนใจน้องคันนี้นะคะ รีบด่วนๆเลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis 1.6G คันนี้เอาไปเลยค่ะ คันนี้ค่างวดหลักพันนะคะ พร้อมโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถฟรี 200 กิโลทั่วประเทศไทย พร้อมรับประกันเครื่องยนต์นะคะหรือ 20,000 กิโลเมตรแรกระยะไหนถึงก่อนนะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจซื้อสดนะ เอาไปเลยค่ะ คันนี้ฟรีแวตไปเลยจ้า มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทด่วนๆเลยค่ะ โทรเลยค่ะ 0966625677 ช้าอดหมดนะจ๊ะ รีบด่วนเลยค่ะ